สวัสดีค่ะเพื่อนๆของช่องฉวีวรรณ ชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้ปวีมาสอบ <laughs> นักเรียนโขงเด้อจ้าพี่น้องนี่ มาสอบสิเมื่อแล้วจ้า สิพาชมบรรยากาศ เมื่อนำทางเด้อจ้าคอยไปเพื่อน สองข้างทาง จากฝั่งโรงเรียนฝนสิตกค่ำเด้อค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปวีแหน่เด้อจ้ากดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ปวีนำเด้อจ้า มากับลูกชายมันพาบินโหลดไทยเอาวิวสวยๆบ่ได้ วัดบ้านปะกุงจ้าพี่น้อง พาชมบรรยากาศฝนสิตกบ่แน่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง มากับเพื่อนสาว ให้เบิ่งหน้าอยู่บ่เฮ้ย
บ่ ว่าสิตื่น
<laughs> เป็นคนละขับให้
ว่าสิตื่น
เป็นคนละขับให้ พาชมบรรยากาศสองข้างทาง เขาเมื่อในหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง สิพาไปฮอดร้าน กาแฟโบราณของป้าฉวีวรรณเด้อจ้า สินำทางพาไปนี่ล่ะทางขึ้นไปนี่ล่ะ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง พาชมบรรยากาศสองข้างทางอุ้ยบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาแล้ว แม่เขาสองข้างทางงามงาม ทางเขาหมู่บ้านเราพ่วนผาชื่นวารินไปเสร็จนี่ละจ้ะพี่น้อง ไป น้ำตกเอียงก็เฮ้ยเทพธิดาหรือธิดาเทพ
ได้
นั่นแหละไปเส้นนี่ละจ้ะพี่น้องผาชื่นวารินภูสิงห์ภูผาเผิง ไปเส้นนี่ละจ้ะพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศข้างทาง ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านๆเฮา ขนาดขี่ซ่าๆเด้อได้สามนาทีบางแนวสิเบิดละ บ่พอห้านาทีเตื้อจะฮอดเฮือนฮอดได้อยู่เนาะ นี่พี่น้อง แม่ทงนา บรรยากาศสวยๆฝนสิตกพี่น้องลมมาแล้วเด้อฝนมาแล้วเด้อพี่น้อง มาแล้วเป็นเม็ดๆมาแล้วเด้อ ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้วลาดของมงคลทราบไอ้ของลาดอีชาแนลจ้ะ อันนี้สวนมัน สวนมัน ตากับยาย ของหมู่บ้านนะจ๊ะ โอ้ยมาอีหลีฝน มาอีหลีฝนเขาก็ได้สามนาทีเองมึงไงตรงไปเลยไปไปทางหน้าร้านเฮาพุ่นเด้อ สิพาพี่น้องนำทางไปฮอด ว่าไปเส้นใด ไปทางนี้ล่ะจ้ะ อุ้ยรถตกอีหลีฝนก็ได้ห่าเอ้ย ไปทางนี้ล่ะจ้าพวกเนี้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ตกลิ้นมาแล้วเด้นี่ ตกมาแล้วตกมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วฝนน่ะ มาฮอดหน้าวัดก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนาะเฮ้ยเนาะไปทางเฮือน นี่หน้าวัดจ้ะ นี่ประตูโค้งและเลี้ยวซ้ายไปนี่จ้ะพี่น้องไอ้ ไปบ้านปะวีไปทางนี้จ้ะเลี้ยวซ้ายไปนี่นี่ประตูโค้งหน้าวัดนี่ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมานี่
เออมาแห้งเลย
เออปิดโหลด ปิดโหลดจะหอดไว้ <laughs> ฝนมาแห้งเลยเด้อพี่น้อง มาโหลดอยู่ใต้ฟ้าอยู่ดอก แต่สิแนมเห็นป้ายแว่ๆอยู่พี่น้อง ร้านปะวีก็ได้ มานี่ละจ้ามานี่มานี่จ้าพี่น้องนี่เด้ร้านก็ได้ นี่เห็นป้ายอยู่นี่จ้ะ นี่ไงคะพี่น้องถึงแล้วค่ะ นี่จ้าพี่น้อง โบ้ยมือก็สิสั่นจักหน่อยอยู่เปิดแม่ประตูเปิดแม่บ่ได้ล็อก นี่จ้าพี่น้อง ฝนมาอีหลีพี่น้องเอ้ยเปียกเปียบาดนี้ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ซะก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาชมด้วยจ้าเบิ่งแน่ลูกค้าก็เอาผ้ามาไว้ให้ซักได้นี่ ลูกค้าก็เอาผ้ามาไว้ให้ซักได้นี่ สวัสดีค่ะ